สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆมานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ ค่อนข้างจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่า บริษัท Dynamic Motor ในเครือของ GPX จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์เปอโยในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ที่งาน Bangkok International Motor Show 2019 ในช่วงปลายเดือนนี้ และมอเตอร์ไซค์ที่มีแนวโน้มสูงว่าจะเปิดตัวเป็นคันแรกก็คือ Peugeot Django 125 รถสกูตเตอร์สไตล์เรโทรนั่นเอง แต่แบรนด์มอเตอร์ไซค์นั้นจะไม่สามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ด้วยการขายรถมอเตอร์ไซค์เพียงรุ่นเดียว เราจึงจะมาวิเคราะห์รถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นที่มีแนวโน้มจะถูกส่งลงทำตลาดในประเทศไทยเพิ่มเติม ซึ่งเราคิดว่ามีอยู่ 2 รุ่น ก็คือ Speed Fight 125 และ City Star 200 โดยวันนี้เราจะมาแนะนำข้อมูลของ City Star 200 กันก่อนครับ Peugeot Citystar 200 เป็นรถในสไตล์ Maxi Scooter ที่กำลังเป็นที่นิยมเพิ่มสูงขึ้นมาก ด้วยเหตุผลในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูหรูหรา บวกกับความสะดวกสบายในการใช้งาน โดย City Star 200 มากับดีไซน์ที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่มากับไฟหน้าโคมคู่ทรงตั้ง แทรกกลางด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เติมความหรูหราด้วยแถบโครเมียม 4 แถบ ส่วนล่างของกระจังติดตั้งโลโก้สิงห์เขย่งขา ส่วนไฟเลี้ยวถูกย้ายไปติดตั้งไว้ที่แฟริ่งบังลมด้านข้าง ถัดมาเป็นส่วนคอนโซลที่มีช่องเก็บของกระจุกกระจิก และตะขอสำหรับแขวนของ ด้านบนคอนโซลติดตั้งเรือนไมล์แบบวงกลมซ้อนกัน 3 วง โดยด้านซ้ายและขวาเป็นมาตรวัดแบบอนาล็อก ส่วนตรงกลางเป็นหน้าจอดิจิตอลที่แสดงข้อมูลทั่วไปของตัวรถ และเมื่อมองตัวรถจากด้านข้าง ก็จะเห็นว่าฟลอร์บอร์ดของ City Star 200 นั้น จะเป็นแบบแบนเรียบเสมอกันทั้งแผ่น ไม่มีคานกั้นตรงกลางแบบ Maxi Scooter ทั่วๆไป ส่วนฝาเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น จะถูกติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่เยื้องมาด้านหน้าพักเท้าคนซ้อนเล็กน้อย ส่วนบั้นท้ายถูกออกแบบให้ดูอวบหนา ติดตั้งไฟท้ายแนวนอนขนาดค่อนข้างเล็ก ขนาบข้างด้วยไฟเลี้ยวทรงตั้ง ที่มีเส้นสายกลมกลืนไปกับตัวรถ โดย Peugeot Citystar 200 มากับมิติตัวรถที่มีความยาว 1,985 มิลลิเมตร กว้าง 750 มิลลิเมตร สูง 1,300 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 1,430 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงเบาะนั่งคนขับอยู่ที่ 795 มิลลิเมตร ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจุ 9 ลิตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 157 กิโลกรัม ในส่วนขุมพลังของ Citystar 200 นั้นเป็นแบบ 1 สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 วาล์ว ขนาดความจุ 200 ซีซี สร้างพละกำลังได้สูงสุด 25.5 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผัน CVT ด้านระบบกันสะเทือนนั้นเป็นช็อคอัพแบบ telescopic ขนาดแกน 37 มิลลิเมตรในด้านหน้า และแบบ unit swing ในด้านหลัง ทำงานร่วมกับช็อคอัพแบบคู่ ที่สามารถปรับตั้งค่า preload ได้ทั้งหมด 5 ระดับ ส่วนชุดล้อเป็นอลูมิเนียมรัดด้วยยางหน้าขนาด 120/70-13 และยางหลังขนาด 130/60-13 ชุดเบรกเป็นแบบดิสเดี่ยว ขนาดจาน 240 มิลลิเมตรในด้านหน้า และขนาดจาน 210 มิลลิเมตรในด้านหลัง โดยมีรุ่นที่ติดตั้งระบบป้องกันเบรกล็อก ABS มาเป็นตัวเลือกให้ด้วย Peugeot Citystar 200 ตั้งราคาจำหน่ายในยุโรปไว้ที่ 3,899 ยูโร หรือประมาณ 140,000 บาทในรุ่นปกติ และเพิ่มเป็น 4,199 ยูโร หรือประมาณ 150,000 บาทสำหรับรุ่น ABS ซึ่งตามปกติแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กไม่เกิน 500 ซีซี จะวางขายในยุโรปด้วยราคาที่สูงกว่าที่ขายในบ้านเราพอสมควร ซึ่ง Peugeot Citystar 200 คือรถที่เราคาดเดาว่ามีโอกาสสูงที่จะถูกนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย และในโอกาสหน้าเราจะมาแนะนำข้อมูลของรถอีกหนึ่งรุ่น ที่เราคิดว่ามีโอกาสทำตลาดในประเทศไทยค่อนข้างสูง อย่าง Peugeot Speedfight 125 ครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ